2,000
พร้อมนะ Ready
ป้าไปแตะทางโน้นหนู
go เร็ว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  อ้วนรอหน่อยอ้วนทำเป็นรอหน่อยทำเป็นรอหน่อยเอ้า อ้วนชนะ อ้วนไม่แกล้งรอป้าหน่อยล่ะ
นี่เราพา ไปวิ่งอีกเด้อ ไปได้ก่อน
อ่ะ ready go ต่อให้เหรอต่อให้เหรอต่อให้เหรอ อ้วนเร็วกลับเร็วอ้วนเร็วกลับเร็วอ้วนเร็ว อ้วนเร็ว
พักหน่อยไหม
อ้วนเร็วเร็ว
พักหน่อยไหม
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
พักหน่อยอะไร
ขี้โกงนี่หว่า พักหน่อยไหมอะไรหลอกป้าจะชัดตรงเนี้ย
ทันไหม
ผ่านหรอเหนื่อยแล้วเนี่ย
ตอนนี้ถึงพักครึ่ง
เฮ้ยอะไรเรานอนอะไรขนาดนั้นล่ะ ลุกเราอ้วน
ตุ๊กตาอะไรอยู่บนนู้น วิ่งไล่จับกันก่อนนะ
ไล่นกจับนกทันเปล่า
ไม่ทัน
มันช้าเลยเข้าไปเงียบๆไปใครเข้าไปใกล้กว่าชนะ
ไปเร็ว
เอาไปเลย
ไปเลยเร็ว
อย่าให้มันรู้ตัวนะ